มีความพยายามสูง เพราะว่าทำบ้านรกแม่ไม่ให้กินกับพื้นแล้ว กินน้ำก่อน เมื่อกี้สู้กับตูมอยู่ ข้อดีของการเลี้ยงไซบีเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเราก็จะรกรก
บ้านเราจะสะอาดทุกวันเลย <laughs> มันคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องทำความสะอาดบ้านทุกวันเลย
ใช่
แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบมีคนคอยขัดให้
ใช่
โอ๊ย
เราจะได้ออกกำลังกาย
<laughs> เดี๋ยวนะคะ มีการอุบิเหตุนิดนึง มีวัตถุมวลใหญ่วิ่งชนกล้องเมื่อกี้
นั่งลง เนี่ยมวลใหญ่นั่งลงก่อน
จะไปโชว์ซะหน่อยว่าเฟอร์นิเจอร์เราแบบมีลายใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา นี่
อย่า
เหยียบไว้
อย่า
ดูเท้า
อย่าว่าตูมนะ
ดูเท้าจุ่มดีกว่า
อย่าว่าตูมไม่ใช่ตูมไม่ใช่ตูม
มีการปกปิดด้วยนะคะ ซ่อนเร้น
ต้อนแหละทำไรหลักฐาน อืม
ไหนว่ามันเป็น มันไม่ใช่ฝีมือของจุ่ม
ดูดูดู ดู
นี่
ความพยายามในการกินข้าวของใคร
อันนี้ก็จะแพน แพนกล้องไปมุมไหนก็จะแบบสะอาดนิดนึง กระดงกระดาษ
แม่ไม่ให้ใช้ชีวิตบนพื้นแล้วตอนนี้ให้ใช้บนโต๊ะ
ก็มันเหงาอ่ะ มันก็จะแบบลำบากนิดนึงนะขามนะ
อืม
คือไม่รู้จะทำอะไรอยู่กันสอง สองตัวพี่น้อง
อืม
ก็จะชักชวนกันปีนนู่นนี่นั่น
นั่น อืม ต้องกินข้าวที่สูงหน่อยเข้าใจไหม ต้องอดทนนะ
คือไม่อยากจะบอกว่าโต๊ะเตอะบ้านเรานะคะ จะมีความของวางสูงเขย่งอยู่ข้างบนนู้นหมดแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรที่จะวางแบบต่ำได้เลย อ่ะ อีกมุมหนึ่ง
อืม
อะไรเหรอ พูดอะไรกันเหรอ ดูจุ่มก่อน
<laughs> อย่าบูลลี่ตูมนะเนี่ยตูม
นอนอยู่กองขยะมันเนี่ยจุ่มเนี่ย
อืม อืม กวาดออกไปได้เลยกวาดทิ้งได้ไหมตัวเนี่ย เอาข้าวหมดแล้วเหรอลูก โอ้ยตายแล้ว
จะกวาดจุ่มไปจริงๆเหรอ กลางคืนแล้วใครจะ
ดูพี่ขามพี่ต่อกินเกลี้ยงแล้ว
ชวน นี่
หมดแล้วเหรอลูก อิ่มไหม
หมดทุกอย่าง หมดทุกเม็ด
อิ่มไหม
เรียบ ทั้งของขามของจูม
เอาอีกไหม
คือกินเหมือนกับประจบ <laughs> ชวนให้แม่แบบสนใจกบเกลื่อน
หรือว่ากบ กบเกลื่อนความผิดหรือเปล่าว่าตัวเองทำบ้านรกอ่ะ
กบเกลื่อนความ จูมอ๋อคราวนี้ตาจุมมั่งตาจุมมั่ง
จุงเขาฉลาดอ่ะเขาปีนอ่ะ
ไม่ไม่ถึง
เอาเหรอขาสั้น
ขย่งแล้วไม่ถึงเหมือนพี่ขาม
ลืมไป
คือถ้าจะกินให้ได้ต้องขึ้นมาเลย
จุงขาสั้น ดูดู
เฝ้าน้องกินก่อน
ดูชายก่อน ทำไม อืมชายของแม่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ไม่ได้เห่าไม่ได้หอนไม่ได้อะไรเลยอยู่ในบ้านกันสองตัวเงียบกริบ
อืม เงียบกรุบกริบ
ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รู้เลยว่าบ้านนี้มีหมา
อืม
เงียบกริบเลย ฟังจากน้ำเสียงนะ ตรงกันข้าม <laughs>
ใครทำเนี่ย
ไม่รู้เป็นอะไรเห่าได้ทั้งวี่ทั้งวันเห่ามันอยู่นั่นแหละตื่นเมื่อไหร่เห่าเมื่อนั้น
ใครทำเนี่ย
อันนี้ก็ตื่นเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น นะนะว่าขามเหรอขามไม่ได้ทำอะไรขามมันเปื้อนลูกลูกจะมาสไลด์ตัวนอนอะไรอย่างนี้ล่ะ
ก็ถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอเนี่ย ถ่ายเลยนะเท่ไหมท่าเนี่ย
อยากจะพูดอะไรก็พูดมาอยากจะฟ้องอะไรก็ฟ้องมา พี่พี่ เอฟ ซี เขาเข้าข้างขามกับจูมอยู่แล้ว
จำนวนด้วยหลักฐานแล้วล่ะมาดู
ดูท่านั่งก็รู้ว่าเรียบร้อยแค่ไหนไม่มีไม่มีหรอกเห่าอ่ะ ไม่เคย
ดุม
ไม่เคยน้อยเลย
อะไรตูมอ๋ออ๋อ
เนี่ยไปดูว่าทางนี้มีไหมอันนี้หมดแล้ว
อ๋อมันหมดแล้ว
คือ เราเป็นที่แคบด้วยไงแม่กลับตัวไม่ได้
กลับตัวไม่ได้
ต้องลงมาแล้วกระโดดขึ้นไปใหม่ นี่ก็จะบูลลี่ตูมไปถึงไหนขาก็ยาวชะลูดหุ่นนางหุ่นนายแบบ
เออ
ไม่มีหรอก ดูหุ่นซะก่อน ใครๆก็รู้ว่าจูมอ่ะนายแบบ นายแบบอาหาร
มันหมดแล้วลูกอ่ะเหลือเม็ดสุดท้ายอ่ะอ่ะอ่ะเกลี้ยงนะ เม็ดก่อน แม่จะได้เติมให้
คนละทีนะพี่ขามนะคนละทีก่อน คราวนี้ตาจูม พี่ขามกินไปแล้ว
อ่ะกินให้มันหมดลูกอ่ะกินให้หมด
แม่สร้างความลำบากจริงกว่าจะพลิกตัวได้มันลำบากมากเลยนะ
ก็ให้ไปกินข้างบนก่อนจะกวาดบ้านไง ไปทำยกไว้
ใครอ่ะ ไอ้แหละไอ้แหละไอ้แหละ
มาดูกล้องก็รู้แล้ว <laughs> ดู
โอ้ยนายเวียนหัว
ตูมแบ่งพี่กินมั่งตูมตูมแบ่งพี่หน่อย
ขาม
มาดูนี่มาดูนี่ถ้าจะเห่าอ่ะ
ไม่มีไม่ได้เห่าไม่เคยเห่าเป็นหมาสุภาพเรียบร้อยเงียบ
ล่วงเม็ดหนึ่งก็กินใช่ไหมนะ
โอ้อุตส่าห์ชื่นชม อุตส่าห์ปกปิดไม่ให้คนอื่นเขารู้ จะมาเห่าโชว์อีก
เม็ดหนึ่งร่วงก็กินอ๋อ ตูมลงมาตาพี่มั่ง
อืม จูมจะกินเยอะไปแล้ว
ตูม ไม่ได้นะกินเยอะขนาดนี้มีหวังเออกลางคืนแน่เลย
รอบที่แล้วก็อึโชว์ไปแล้ว
พอแล้วเนาะไม่ต้องเทแล้วเนาะ
หิวอ่ะแม่
พอแล้ว
จะหิวนะ ถ้าหิวก็ต้องเรียกแม่เองนะ
โอ้โห
จูมอีกเม็ดนึงลูก จูมเหลืออีกหนึ่งเม็ดเร็ว
ไม่จะมาซ้ำอันนี้อยู่เหลือสามเม็ดเนี่ยอ่ะ อืม
แต่ละตัว
อ่ะ
จูม
อ่ะพี่ขามซ้ำให้น้องหน่อยสองเม็ด
เพราะในแบบ เพราะในแบบของน้า
อ่ะโอเคหมดแล้วนะจบแล้วนะ ไม่เทแล้วนะ ไม่เทนะคะหมดแล้วนะ
อีกนิด อีกนิดนึง
ขามอิ่มไหม
ไม่
มาให้สองเม็ด ดูจ้องกันทำเบ่งเลยอ่ะ
ลงเลยดีกว่าบอม ฮะ
พอละ
ได้ยินเสียง
อ่ะขาม อ่ะตูม พอเนาะ
พอพอจุ่มอิ่มละจุ่มไม่กินหรอกให้พี่ขามอ้วนไปตัวเดียวเถอะ
อ่ะ มา พอไหมขามอิ่มไหมลูก
ช่วงนี้จูมลดน้ำหนักอยู่
เอาอีกไหม ไม่ได้ไม่กล้าเทมากเพราะว่ากลัวน้องตูมกินนะเนี่ย ก็เลยเอาเอาแค่น้องขาม
<laughs> น้องจูมนี่จะเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวมาก ถ้ากินเยอะเมื่อไหร่
เออลำบากตอนเช้าอ่ะ
นางจะปุ่งปุ้งทันที แล้วนัทมาจูมจะเป็นอะไรที่ไม่เรียก
ไม่เรียกถ้าเป็นพี่ขามคือพี่ขามเรียกไง
ถ้าปวดพี่ขามจะเรียกนะคะ จะเห่าเรียกให้มาพาน้องออกไปหน่อย
จะเห่าเรียกให้มาเปิดให้ไงแต่ถ้าน้องตูมนี่คือเงียบอ่ะ
น้องจูมคือหามุมสงบ
เออ ส่องกล้องนี่เห็นละเอาแล้ว มุมเดิมที่เดิม แม่อย่า แม่อย่านินทาตูมได้ไหม
จูมอยู่กับพี่เมฆดีกว่า พี่เมฆน่ารักกับตูมเสมอ พี่เมฆไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ก็คือตูม
พี่เมฆจะไปไหนอ่ะ ช่วยจูมด้วย จูมโดนบูลลี่ <sighs> เหนื่อยแล้ว
วันสองตลบ นอนพักก่อนถึงพุง
พักพุงกัน จุมจุมจุมฝีมือใคร จุมฝีมือใคร ฝีมือจุมเปล่า <laughs> อ่ะ ดูเท้าหน่อย วันนี้ จุ่มโอ่งมา อ๋อ ขอโทษ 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 ดูจากสายตาแล้ว นะขอโทษ น้าไม่ได้บูลลี่นะ บาย
หมดแล้วว้าวอืม อืมว่ากินเก่ง พี่ทำให้เก่งเอ้ยเก่งนะจุ๊บจับจุ๊บจับนะจุ๊บจับอืมจุ๊บจับ แม่แม่ชมใหญ่เลยว่าพี่กินเก่งอ่ะจุ๊บหน่อย อ่ะทำไปเลย เก่งมากเลยโอเค
มีหมายเรียกร้องความสนใจกลับไปอีกสักหน่อย ตาเริ่มเหลือกแล้ว นี่ก้มนอนขนาดนี้เนี่ย สนใจมั่งได้ไหม โอเคนะตูมนะ บ๊ายบายพี่ๆก่อน ไม่ไม่ไม่ไปเถอะ บ๊ายบายค่ะทุกคน